ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนถือเป็นเครื่องมือสื่อสารที่สำคัญมากในปัจจุบัน ถ้าเราใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็จะทำให้ทั้งตัวเราและสังคมเกิดความสงบสุข แต่เมื่อใดที่เราใช้ในทางที่ผิด เมื่อนั้นก็จะเกิดภัยทั้งต่อตนเองและสังคม นักเรียนเคยได้ยินเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหมคะ ตอนนี้กำลังเกิดคดีอาชญากรรมมากมาย ซึ่งหลักๆ แล้วเป็นการหลอกลวงเหยื่อให้โอนเงินไป
ก้านภูพี่ก้านภูตามพี่เรานะ
พวกเธอเล่นกันก่อนเลย พี่ขอนั่งดูแล้วกัน
โอเค โอเค งั้นหนูเล่นต่อแล้วนะ
ทำไมช่วงนี้ก้านพลูดูเศร้าๆจัง
จะไม่ให้เศร้าได้ไงล่ะ เมื่อคืนแอบเห็นแม่ของพี่ก้ามปูร้องไห้ตอนดึกๆด้วยแหละ
แล้วทำไมแม่ของก้านพลูถึงร้องไห้ล่ะ
ได้ยินมาว่าผลผลิตจากการทำนาแห้วปีนี้ขาดทุนเยอะเลย
ใช่ใช่ แล้วยายของก้านพลูก็โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินไปเกือบหมดบัญชีเลยนะ
ถ้างั้นพวกเราไปหาครูพลอยกัน น่าจะพอช่วยอะไรได้บ้าง
ครูว่าถ้าเราลองนำแห้วไปแปรรูปเป็นรูปแบบอื่นแล้วนำไปขายเนี่ย จะดูน่าสนใจขึ้นนะคะ
แล้วเราจะขายสินค้าอะไรดีล่ะคะ
ครูเสนอน้ำพริกเผาผัดแห้ว เพราะเรามีแห้วอยู่แล้ว ถ้าเราเอาไปผสมกับวัตถุดิบอื่นๆที่หาได้ในท้องถิ่น ต้นทุนก็ไม่สูง ทำการตลาดก็ง่าย ราคาก็ไม่แพง อีกอย่างพวกเธอก็ทำโครงงานเรื่องนี้มาแล้ว ครูว่าพวกเธอทำได้แน่นอนค่ะ
และเราก็ใช้การโฆษณาและการขายผ่านโซเชียล เพราะคนทั่วไปสามารถเข้ามารับชมได้ง่ายๆ และไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย
โอเคเลย งั้นครูขอฝากวิวบอกน้องๆ ให้ช่วยกันคิดเรื่องของการออกแบบโลโก้ แล้วก็ขอฝากวิวนะคะ ให้ทำเรื่องของกราฟิกในคอมพิวเตอร์ แล้วเดี๋ยวครูเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำออนไลน์อีกทีนะคะ
ได้เลยค่ะครูพลอย
พี่วิวทำถึงไหนแล้วคะ
อ๋อใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ที่พี่ได้ทำไว้ทั้งหมดมี Facebook TikTok YouTube และ Line Official เราจะใช้การถ่ายภาพสวยๆ แคปชั่นเจ๋งๆ และใช้ความถี่ในการโฆษณา มาเป็นเครื่องมือเบื้องต้นในการเปิดตลาด ตอนนี้เรามาช่วยกันโปรโมทสินค้า น้ำพริกเผาพันแห้วทุกๆช่องทางกันดีกว่า ก้านพลูคงดีใจแน่ๆ
ได้ค่ะ
ไปบอกแม่ของเธอนะ เตรียมตัวรอรับออเดอร์ได้เลย
ค่ะครูพลอย ต้องขอขอบคุณพี่วิวมากเลยนะคะ ที่ช่วยให้ครอบครัวของหนูได้กลับมาตั้งตัวอีกครั้ง ตอนนี้น้ำพริกเผาผัดแห้วของหนู ขายดีจนทำไม่ทันเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ พี่ยินดี ว่าแต่ก้านพลูไปขอบคุณคุณครูพลอยหรือยังล่ะ
หนูต้องขอบคุณคุณครูพลอยมากเลยนะคะ ที่ให้คำแนะนำดีๆกับครอบครัวของหนู
ไม่เป็นไรค่ะ ครูยินดี มันเป็นหน้าที่ของครูอยู่แล้ว ครูอยากให้พวกเธอเข้าใจว่าเทคโนโลยีมีทั้งด้านดีและไม่ดี ถ้าเรารู้เท่าทันใช้อย่างถูกต้อง เทคโนโลยีก็จะเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิต แต่หากเราไม่รู้เท่าทันอันตรายของเทคโนโลยี ไม่ใช้ให้ถูกต้องและเกิดประโยชน์ ก็อาจจะเกิดโทษแก่ตัวเราและสังคมได้ และสุดท้ายก็จะทำลายชีวิตของเรา เหมือนกับคุณยายของก้านพลู ที่รู้เท่าไม่ถึงการโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินไป คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะก้านพลู